ตอนนี้เราอยู่ที่สวนแพนด้านะคะ จากที่โรงแรมเราเรียกตีตีมาเลย ซึ่งถูกกว่ารถที่จะต้องไปขึ้นตามจุดต่างๆ แล้วก็ค่าเข้านะ 55 หยวน สำหรับ คนไทยนะก็ถ้ามาไม่ตรงเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยก็มาซื้อหน้างานได้เลย แต่ถ้ามาเสาร์อาทิตย์แนะนำจองไว้ก่อน เพราะคนค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย บรรยากาศดีมาก ยากอีกแล้ว ถามคนไม่รู้ภาษาจีน วันนี้เราก็มาต่อแถวอะไรไม่รู้ แต่ว่าคนจีนเยอะมากก็เลยต่อเขาด้วย คิดว่าจะต้องมีตัวอะไรเด็ดๆดีๆ เขาถึงได้มาต่อกัน ใครไม่รู้หัวเหม็นเหม็น
บอกกูบอก
แพนด้าตัวนี้นะคะ ทุกคนจะเรียกว่าเจ้าหญิงฮวาฮวาที่แปลว่าดอกไม้ ใครอยากไปนะแนะนำไปเช้าหน่อยค่ะ
ซึมเศร้าเหรอ
เพราะว่าช่วงบ่ายนะคะน้องก็จะพักแล้ว
เนี่ยมันมีสองตัวนะ
คนเยอะมาก ส่วนเจ้าตัวนี้นะคะ Red Panda ตัวนี้นะคะจะกระจายจุดอยู่ในกรงของเขาเลย เขาก็จะมีจุดที่ทำให้ได้อยู่แบบธรรมชาติเลย เดี๋ยวเข้ามาดู Red Panda นะคะ เป็น Nursery มีที่จับเนอะ มันหมาเลยเนาะ หน้าเหมือนแรคคูน นักท่องเที่ยวที่นี่ค่อนข้างมีคุณภาพนะคะ คือไม่เสียงดังโหวกเหวกโวยวายหรือว่าไปแกล้งน้อง
มาหาหน่อยได้ไหมอ้วง เขาเริ่มอุ้ยมันเดินผ่านตรงนั้นด้วยอะ นู่นไหนมา
จุดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดศูนย์รวมของน้องๆนะคะ น้องๆก็จะมารวมตัวกัน มีน้องๆบางตัวก็อาจจะปีนข้ามสะพานกันไปบ้าง น่ารักมากจริงๆ ยอมรับเลยว่าเคยเห็นมาก่อน แต่ไม่เคยเห็นน่ารักเท่านี้มาก่อนเลยค่ะ ส่วนแพนด้าบางตัวนะคะ ที่เขาจะเลือกมาเป็นพ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์ก็จะอยู่ในตู้กระจกแบบนี้ ส่วนตัวไหนก็อิ่มพี่มันก็จะอยู่ด้านนอก กินเพลินมาก แล้วเราก็ดูเพลินเช่นกัน เพราะน้องๆจะอยู่ธรรมชาติเลยเลือกกินไผ่อะไรได้ด้วยตัวเองเลยค่ะ พูดตามเหรอ พูดตาม
ฮัลโหล
บางตัวเราก็จะเห็นในคลิปอะค่ะ ก็จะมีท่านอนแปลกๆอะไรของเขา เราก็กลัวเขาตกลงมาเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ถนนคนเดินควานจ๋ายนะคะ ถนนคนเดินกว้างแคบ มันจะมีซอยกว้างแล้วก็ซอยแคบนะบรรยากาศ ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านขายของที่ระลึกเสื้อผ้าอาหารนะคะ วิธีการมาก็มาได้ตีๆเหมือนเดิมค่ะ ส่วนเราก็ไม่ได้ซื้ออะไรนะ สุดท้ายเราไปหาข้าวกินดีกว่า อันนี้เป็นการกินเนื้อกระต่ายครั้งแรกของทุกคน <laughs> เข้ามาไม่รู้ว่าเป็นร้านเนื้อกระต่าย ตอนแรกไม่ได้สั่งอันนี้ครับ เขาก็หันมามอง3รอบ เมนูกระต่ายนะคะ ยอมรับว่าไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ ที่ได้ลองทานแต่ว่า
ดูงานคราฟต์ดีนะ
การเข้ามาร้านนี้คือเราเห็นคะแนนรีวิวค่อนข้างดีก็เลยตัดสินใจเข้ามา
เป็นกูกวาดไปแล้วอ่ะ
มารู้ว่าเป็นกระต่ายตอนเปิดเมนูใน QR code นั่นแหละ ถึงได้รู้เป็นกระต่าย ขาวเนื้อเพิ่งรู้เนื้อกระต่ายมันขาวจั๊วะ ถ้ารู้เป็นเนื้อกระต่ายก็คงไม่เข้ามาในร้านหรอก เหมือน มันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะไม่
มันเหมือนกินเนื้อปลาแต่ว่า
เหมือนกิน
ขาวกว่านุ่มกว่า
ขาวกว่านุ่มกว่า
เหมือนเนื้อหมูอ่ะแต่นุ่มกว่า
เหมือนเนื้อหมูหมัก เหมือนหมูหมัก ก่อนกลับเราก็ไปขึ้นรถที่หน้าแพนด้ายักษ์นี้เลยค่ะ ค่าโดยสาร 15 หยวนเท่านั้น รถบัสนะคะ นั่งสะดวกสบายมาก แล้วก็เพื่อนในรถก็คือหลับกันหมดเลย เราก็แอบมองคนขับนะ เหมือนเขาจะหลับอยู่ตลอดเวลา ใช้เวลาประมาณ 45 นาทีนะคะ ก็จะถึงสนามบินเทียนฝูนะคะ และเราก็ขึ้นเครื่องกลับค่ะ ด้วยสายการบินแอร์เอเชียค่ะ และพบกันใหม่ในทริปหน้า ทริปต่อไปเราจะไปไหนกัน ค่อยมาดูกันเลยนะคะ